นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ ใกล้จะเลิกงานซะแล้วนะครับก็มาชมมอเตอร์เกรดเดอร์กับ รถบดนะครับ นี่ก็กำลังเกรดอยู่ครับ เกรดลูกรังอยู่กำลังปูพื้น อันนี้ก็น่าจะใช้อีกนะครับไม่พอขนาดนี้ ขี้เกียจเดินนะครับผมรู้สึกเมื่อยแล้วเมื่อกี้ พอลองนั่งแล้วก็ซูมเข้าไปนิดนึง แล้วก็ใช้รถบด แบบล้อหนามนะครับ บดทุกรังครับ แตกละเอียดเหมือนกัน แม่นาเกตวัฒนานี่ก็เก่าๆทั้งนั้นรถนะครับแม่สมัย บุกเบิกแรกๆครับแม่ ไดนาแท็กนะครับรุ่นแรกๆ ไปสุดตรงนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวก็เก็บอีกทีนึงครับน่าจะเก็บอีกทีนึง แม่ดูครับ ควันนี่ ปูนเหมือนรถไฟเลยครับ ก็ยาวอยู่เหมือนกัน นี่ก็ทาง เขาผ่านมาตลอดนะครับ เป็นทางลัดถ้าคนอยู่ปัตตานีจะไปยะลานะครับแถว เขตอำเภอยะริงมายโยยะรังน่าจะ เป็นทางลัดที่ใกล้ที่สุดครับ ไม่ต้องอ้อมไปไกลครับ